ถือขอสวัยดีท่านผู้ชมมลินท่านยังวะท่านโซดาสีแานได้ไปเลยสวยงามมากเลยมากระชิมงานชิมงานเพิ่นเพิ่นว่าเดี๋ยวจะนายพาพาท่านผู้ชมเข้าไปยืนอยู่ข้างในพี่น่บัดเข้าไหบรรยากาศ าาาาาสา,าตีทองเทียมประเทศลาวเขาไปไหรอดูใช่ปะมาด้านในไไม่ไดเอะไ่ะดก ไม่ใช่สามคนเลยสิเดี๋ยวจะหองมั้สถานีทองเที่ยวบ้านเฮ้าพี่น้องกูได้ยัง,งมาเที่ยวกันมาดเดอพี่น้องด้วยดับอะไรห้าสิสบดาน